เฮ้อ อยู่ใต้เท้าของจักรพรรดิยังกล้าอาละวาด ส่งนางมา แล้วข้าจะให้ร่างของเจ้าอย่างสมบูรณ์ เฮ้อ สูฟัง คนคนนี้อันตราย ข้าไม่อาจแสดงตัวได้ มิฉะนั้นเจ้าจะยิ่งตกอยู่ในอันตราย ระวังตัวเองด้วย เป็นพระองค์ ถวายบังคมฝ่าบาท พวกเจ้าลุกขึ้นเถอะ มีฝีมือเพียงเท่านี้ ฮึ น่าสงสารเสียจริง ซูฟัง อี้หลิน เจ้าบังอาจมาก ในเมื่อเจ้าอยากตาย ข้าก็จะให้เจ้าได้สมหวัง ซูเฟิง ซูเฟิง จะเป็นอย่างไรบ้าง ซูเฟิง นี่เจ้ายังไม่ตายใช่ไหม ตี้วูหวัง ฝ่าบาท อย่าทรงกลิ้วเลยพะยะค่ะ สารเลว ร้นหาที่ตาย ลุงโจ ช่วยด้วย ช่วยอี้หลิน ท่านพี่แข็งใจไว้ ซูฟัง เจ้าต้องพักก่อน เฮ้ย อี้หลินเจอปัญหาใหญ่แล้วคราวนี้ ตี้วูหวัง นี่หมายความว่าอย่างไร ขอฝ่าบาททรงเมตตา ไว้ชีวิตเด็กคนนี้ด้วยเถิด เรื่องคฤหาสน์ขององค์ชายหลง ไม่เกี่ยวอะไรกับเขา โอ้ แล้วผู้ฝึกยุทธที่บาดเจ็บสาหัสเหล่านี้ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเลยหรือ มันเป็นเพียงการประลองระหว่างผู้ฝึกยุทธเท่านั้น ที่เป็นเช่นนี้ เป็นเพราะพวกเขาไม่มีฝีมือ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวล เป็นเพราะแพ้ผู้เยาว์เขาจึงเสียหน้าใช่ไหม ปรมาจารย์เกา นี่ท่าน เขาปกป้องเด็กสาวปีศาจคนนั้น ไม่ฟังคำเกลี้ยกล่อม แถมยังทำร้ายพวกเราทุกคน องค์ชายหลงเป็นสมาชิกของราชวงศ์ เขาดูถูกราชวงศ์ ท่านพ่อ ปรมาจารย์เกาผู้นี้กล่าวหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้าเกรงว่าพระองค์จะไม่ปล่อยซูเฟิงไป แม้ว่าฝีมือของปรมาจารย์เกาจะไม่แข็งแกร่งไปกว่าผู้อื่น แต่การใช้วาจาของเขานั้น ฉลาดหลักแหลมมาก ตี้วูหวังจะต้องมีคำอธิบายสำหรับเรื่องในวันนี้ ฝ่าบาท เนื่องจากเป็นความผิดของแม่นางเซียว และนางถูกท่านจับตัวแล้ว ข้าอยากขอให้ฝ่าบาท ทรงผ่อนปลนและไว้ชีวิตเด็กคนนี้ด้วย เขาเป็นเพียงคนรับใช้ของตระกูลเซียว และเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องปกป้องเจ้านาย เขาเป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้นนะพะยะค่ะ ดังนั้นจึงไม่เพียงพอที่จะให้ท่านโกรธ คนรับใช้หรือ นี่เขาเป็นแค่คนรับใช้ เราแพ้คนรับใช้หรือนี่ เป็นคนหนุ่มที่น่าเกรงขามเสียจริง แย่มาก แล้วทีนี้เราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเล่า โจวอ๋อง ท่านพูดว่าแม่นางผู้นี้คือแม่นางเสียวหรือ แน่นอนเป็นนาง เช่นนั้นข้าคงจะปล่อยไปง่ายๆไม่ได้เสียแล้ว ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต และนางคนเดียวไม่เพียงพอที่จะจ่ายค่าคฤหาสน์ของหลงอ๋องและตระกูล เนื่องจากตี้วูหวังขัดคำสั่งข้าและแทรกแซงเรื่องในวันนี้ ขอดูหน่อยเถอะว่าท่านจะมีความสามารถมากแค่ไหน องครักษ์เกราะทองจัดการพวกมันให้หมด ดูเหมือนจะไม่มีทางอื่นแล้ว องครักษ์เกราะทอง รวบรวมผู้ฝึกยุทธที่อยู่ระดับเฉาหยวนช่วงกลางและช่วงปลาย และมีระดับเทียนหยางด้วย นี่มันอาศัยคนมากรังแกคนน้อยชัดๆ จะสู้กันตรงๆไม่ได้ เพราะเราต้องพาซูเฟิงหนี คงไม่ง่าย เช่นนั้นข้าจะหยุดฝาบาทไว้เอง เพียงแต่ว่าพื้นที่นี้ถูกปิดกั้นโดยเขา เว้นแต่จะมีผู้ที่แข็งแกร่งกว่า การจะออกไปจากที่นี่นั้น คงทำได้แค่เพียงคิด ข้าไม่มีโอกาสชนะเขา ข้าจะลองดูว่าข้าจะทำลายผนึกนี้ได้หรือไม่ หากมีทางออก พวกเจ้าต้องรีบหนีไป อย่าได้ลังเล ช้าก่อน ซูเฟิงจะเป็นอย่างไรบ้าง ข้าไม่เป็นไร ลุงโจ ข้ายินดีชดใช้ชีวิตแทนอี้หลิน และข้าก็เต็มใจที่จะมอบสมบัติทั้งหมดเป็นการแลกเปลี่ยน เรื่องของอี้หลิน รับมือไม่ง่าย ท่านไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเพื่อข้า ซูเฟิง เจ้ายอมสละชีวิตเพื่อนาง พี่เย่ซี ข้าขอโทษ ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากจะช่วยอี้หลิน แต่ข้าคิดว่าตอนนี้ชีวิตของอี้หลินจะไม่ตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นข้าจึงอยากพาเจ้าออกไปก่อน มันไร้ประโยชน์ที่เจ้าจะพูดตอนนี้ เขาคิดจะฆ่าเจ้า เจ้าก็เห็น การมีสมบัติลับนอกโลก รังแต่จะทำให้เขาอยากฆ่าเรามากขึ้น แล้วคนที่เหนือกว่าจะเป็นคนมีเมตตาได้อย่างไร แถมตอนนี้สภาพของเจ้ายังดูแย่มาก เจ้ายังไม่ได้ทำอะไร ทำไมเจ้าไม่มั่นใจในตัวข้า ท่านพ่อระวัง เอ๊ะ นี่ท่านกำลังรออะไร ท่านจะรอดูซูเฟิงกำลังจะตายอย่างนั้นเหรอ น้องสะใภ้ไม่ต้องห่วง เขาไม่ตายง่ายๆหรอก พี่ใหญ่คิดดีแล้ว ยังไงพี่ใหญ่ก็ไม่ปฏิเสธที่จะช่วยเขา ดีมาก งั้นก็ให้เขาคิดไป ส่วนท่านต้องไปช่วยซูเฟิง เหตุใดต้องเป็นข้าเล่า ก็ได้ ข้าไปก็ได้ เดี๋ยว มอบสิ่งนี้ให้กับซูเฟิง น้องสะใภ้นี่มัน เอาเถอะน่าบอกว่าให้ก็ให้ไปเถอะ อย่างที่ท่านเห็น เจ้าเด็กซูเฟิงนั่น เขาจะตาย มันเป็นเรื่องน่ากังวลจริงๆ ที่เขาหุนหันพลันแล่นเช่นนี้ น้องสะใภ้ไม่ต้องห่วง ซูเฟิงจะไปได้ไกลกว่าเราแน่นอน ข้าก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น รีบไปเถอะ การป้องกันขององครักษ์เกาะทองนั้นไม่สามารถทะลุผ่านได้จริงๆ มันไม่ใช่ทางที่ดี หากจะทำแบบนี้ต่อไป ตี้วูหวัง เจ้าช่างใจกล้าจริงๆ เผชิญหน้ากับข้า กลับเสียสมาธิ และพยายามทำลายผนึก ฝ่าบาทพูดเล่นแล้ว พวกกระหม่อมไม่มีทางนั่งรอความตายเป็นแน่ เจ้าช้าเกินไป ข้าไม่สามารถสกัดการโจมตีนี้ได้ ท่านพ่อ ด้วยความช่วยเหลือจากสายฟ้าสีม่วง และการเล่นแร่แปรธาตุ วิญญาณจะถูกบังคับให้เข้าไปในร่างของหัวเซี่ย ข้าไม่เคยลองมาก่อน ผลที่ตามมาเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ แต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือก เจ้าเด็กโง่ คิดจะดึงวิญญาณตัวเอง เดี๋ยวก็ได้ตายจริงๆซะหรอก